นี่ที่ไปหาเบิ่งมีมตามสายห้วยเด้อพี่น้อง เขาสิได้หมานบัดเนี่ย ต้นไม้กันนามแต่มีอยู่กอไผ่ เลดีทำเลดี อ่อนแสงนิดนึงพี่น้องเอ้ย พี่ก็นี่อ่ะหนาที่มีพี่น้อง โอ้ก่อนนี้ก็น่าจะมีได้พี่น้องแล้วก็เคยมีพร้อมนี่ เข้าไปเบื้องก้อนนะเนาะ มีป่ะ ปีห้อยขึ้นมาเอาอยู่นี่ โอ้มีพี่น้องมี เห็นมานอเนาะ โอ้ยหังหนึ่ง สงสัยยามาจากหม่องอื่นเพิ่งสิมาจับพี่น้อง นี่ เห็นว่าพี่น้องนี่ มาพี่น้อง